เรามาคุยกันเรื่องนี้นะคะ น้องท่านนี้บอกว่าเธอได้ติดต่อคบหาเจอกับหนุ่มต่างชาตินะคะ มาได้2 ปีแล้ว ถามว่าเขาส่งเงินให้น้องใช้ไหม เขาส่งเงินให้น้องใช้ทุกเดือนนะคะ นับตั้งแต่ที่เริ่มคบกันส่งให้เดือนละ 2,000 บ้าง 2,000 บ้าง 5,000 บ้าง เพราะว่าเขาบอกว่าเขาตกงาน เพราะว่าเขาได้รับอุบัติเหตุทำให้เขาเดินไม่ได้นะคะ เขากินเงินรัฐบาล ได้รับเงินช่วยเหลือจากผู้พิการอะไรแบบนี้นะคะ จากรัฐบาล ซึ่งตอนนี้เขาอยู่บ้านหลวงนะ อยู่บ้านหลวงแล้วก็เขาก็ได้เงินช่วยเหลือ ถามว่าเขามีเงินเก็บไหม เขาก็พอมีเงินเก็บบ้าง แต่ไม่เยอะ ถามว่ารวยไหม เขาไม่รวย เพราะว่าเขาอาศัยเงินหลวงอยู่ แล้วก็อยู่บ้านหลวง ซึ่งการอยู่บ้านหลวงก็คือหนุ่มอังกฤษนะคะ อยู่บ้านหลวงก็คือเขาไม่ต้องเสียค่าเช่าบ้าน แต่เขาต้องเสียค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าอาหาร ค่าอุปโภคบริโภคสำหรับตัวเองเองนะคะ ถ้าไม่กินไม่เที่ยว เงินช่วยเหลือก็อยู่ได้นะคะ แต่ถ้าถามว่าเขาสามารถเชิญน้องมาอยู่อังกฤษได้ไหม บอกเลยว่าไม่ได้นะคะ แล้วถามว่าเขาออกไปเที่ยวประเทศอื่นได้ไหม ออกไปได้นะคะ แต่ว่าในช่วงที่เขาออกไป เขาจะไม่ได้รับเงิน ไม่ได้รับเงินตรงนี้ จะโดนตัดในช่วงที่เขาไปก่อนไปเขาก็ต้องบอกแจ้งทางหน่วยงานก่อนที่เขารับเงินมา พอกลับมาเขาก็ต้องรายงานก่อน โทรไปรายงานว่าเขามาถึงประเทศอังกฤษแล้ว เข้ามาในประเทศแล้ว ก่อนออกไปก็ต้องโทรบอกเขา ก่อนเข้ามาถึงแล้วก็ต้องบอกเขานะคะ ส่วนการที่จะทำวีซ่าแต่งงานเชิญน้องมาอยู่ต่างประเทศ อันนี้ลืมได้เลยนะคะ เพราะว่าประเทศอังกฤษตอนนี้คนที่จะการันตีเมียและลูกเข้ามาจะต้องมีเงินรายได้ต่อปีไม่ต่ำกว่า 28,000 ปอนด์หรือ 25,000 ปอนด์นี่แหละนะคะ แล้วก็จะขึ้นเป็น 35,000 ปอนด์ในอีกปีหน้าเห็นเขาว่าอย่างนั้น ซึ่งเป็นที่ถกเถียงกันมากตอนนี้นะคะ คนที่เคย ซึ่งจากปกตินะคะ รายได้ต่อเดือน 18,000 ปอนด์ต่อปีนะคะ แต่ตอนนี้ขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย แล้วจะขึ้นก้าวกระโดดอีก เพราะว่าเขาป้องกัน คนเข้าเมืองเยอะนะคะแล้วเขาต้องรับผิดชอบในส่วนนี้เยอะเขาก็เลยต้องตั้งไว้สูงนะคะคือถ้าสามีใครรายได้ไม่ดี ไม่สามารถพาลูกพาเมียมาได้ยิ่งถ้ามีลูกก็ต้องมีรายได้เพิ่มขึ้นอีก นะคะ ยิ่งถ้าเขาได้รับเงิน บริจาคจากทางรัฐบาลก็คือ ว่าไงล่ะ คือเขาส่งให้น้องเนี่ยส่งให้น้องใช้แสดงว่าเขารักน้องมากนะ เขาสามารถเจียดเงินที่น้อยนิดของเขาให้น้อง นะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าน้องถามป้าแก้วว่าถ้าเขาจะย้ายมาอยู่ประเทศไทย เงินบำนาญเขาสามารถอยู่ได้ไหมอยู่ได้ค่ะ นะคะ เงินบำนาญเขาสามารถอยู่ได้ ทำวีซ่า เกษียณหรือวีซ่าแต่งงานก็ได้นะคะที่จะมาอยู่เมืองไทยถ้าวีซ่าแต่งงานก็ จะต้องมีเงินโชว์เนี่ย 400,000 นะคะแต่ถ้าเป็น ตามที่ป้าแก้วรู้นะคะถ้าเป็นเงิน เกษียณก็จะเยอะขึ้นหน่อยเป็น 800,000 หรือ 900,000 นี่แหละที่จะต้องฝากนอนกินไว้ใน ธนาคารนะ คือเขาสามารถเดินทางมาเมืองไทยแล้วก็มาจดทะเบียนสมรสกับน้องได้นะคะ จ้างถ้าไม่ถนัดคือไม่คล่องไม่อะไรอย่างเงี้ยก็ให้ เอเจนซี่เขาจัดการให้ นะคะ คือถ้าน้องไปอยู่กับเขามาอยู่กับเขาที่อังกฤษไม่ได้ เขาไปอยู่ที่เมืองไทยดีกว่าเพราะว่าเงินบำนาญของเขานะคะเงินบำนาญจากรัฐบาลแล้วก็จากเงินบำนาญ เห็นน้องบอกว่าเขาจะเอาเงินก้อนจากเงินบำนาญ เงินบำนาญจากที่ทำงานของเขามาเป็นเงินก้อนสำหรับเพื่อที่จะเป็นการทำวีซ่านะคะแล้วก็จะกินเงินเดือนจากเงิน <coughs> วันนี้ป้าแก้วทำไมพูดไม่ออกเป็นเงิน เกษียณจากรัฐบาลก็พอใช้นะคะ ตกเดือนละ 80,000 80,000 8,000 เอ้ย800 800 10 20 2-3 หมื่น นะคะ พออยู่นะคะ น่าจะพอเดี๋ยวป้าแก้วคำนวณให้ก่อนนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวคำนวณให้น้องดูนะคะว่ามันจะพอใช้ไหมนะคะ อ่ะ 800 คูณ 40 42 แล้วกันนะคะ ตกเดือนละ30,000กว่า ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ถ้ากินใช้แบบประหยัดกันนะคะ ก็ถือว่าเงินเดือนเยอะกว่าคนทำงานที่เมืองไทยหลายๆคนเลยนะคะ ป้าแก้วคิดว่าน้องตัดสินใจให้เขาทำอย่างหลังดีกว่านะคะ ดีกว่าแยกกันอยู่แบบนี้ ซึ่งน้องบอกว่าน้องรักเขามาก แล้วตอนนี้น้องก็ท้องลูกของเขาแล้วด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้วางแผนดีๆนะคะ วางแผนดีๆ วางแผนการใช้เงิน วางแผนการสำหรับอนาคตดีๆ แล้วขอให้น้องกับแฟนมีความสุขนะคะ